สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel LekkyOnTour วันนี้พบกับฟินอินดอยที่พักบนดอยอินทนนท์มองเห็นวิวน้ำตกสิริภูมิ ที่นี่มีบ้านพักทั้งหมด หก หลัง หลังที่ หนึ่ง กับ สอง ห้องน้ำจะแยกเปียกแห้ง หลังที่ หก วิวสวยที่สุดแต่ห้องน้ำไม่แยกเปียกแห้ง ตอนกลางคืนที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบเพราะมีกฎห้ามใช้เสียง แต่จะมีเสียงรถดังบ้างเป็นระยะ เพราะเป็นจุดทางชันที่รถต้องเร่งเครื่องขึ้นเนิน ตอนมาที่พักระวังขับเลยนะคะ เร่งเครื่องปุ๊บ เตรียมเลี้ยวขวาได้เลยค่ะ เราเข้าพักบ้านหลังที่ หนึ่ง และ สอง ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาห้องละประมาณ สองพัน บาท เข้าพักห้องละ สอง คนรวมอาหารเช้า ด้านหน้าห้องมีระเบียงกว้างขวาง พร้อมโต๊ะสำหรับทานอาหารเช้า ที่นี่จะมีแต่เตียง king size ภายในห้องมีอุปกรณ์ครบครัน กาน้ำร้อน ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ ไดร์เป่าผม และราวตากผ้า ด้านหน้าห้องจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติติดไว้ ส่วนในห้องน้ำจะมีเครื่องฉีดสเปรย์ดับกลิ่น ตัวจะฉีดเป็นระยะ ห้องอาบน้ำที่นี่เป็นน้ำอุ่นระบบแก๊ส จะมีคำเตือนการใช้งานเพื่อความปลอดภัย อย่าลืมอ่านก่อนนะคะ ในตู้เย็นมีน้ำดื่ม น้ำส้ม น้ำชาข้าวให้อย่างละ สอง ขวด อาหารเช้าเป็นข้าวต้ม เริ่มเสิร์ฟ เจ็ดโมงครึ่ง ถ้าใครมีแพลนไปกิ่วแม่ปานตอนเช้า ที่พักมีขนมปังให้ สอง แผ่น พร้อมเครื่องปิ้งขนมปัง อาหารเย็นเราฝากท้องที่ร้านอาหารสวัสดิการดอยอินทนนท์ห่างไปประมาณ ห้า นาที ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท สั่งอาหารได้ถึง สี่โมงเย็น นั่งทานได้ถึง ห้าโมงเย็น ร้านมีเมนูหลากหลาย ตกแต่งสวยงาม อย่างเมนูนี้คือสลัดปลาสเตอร์เจียน แต่สำหรับเราเนื้อปลาเหนียว เคี้ยวไม่ค่อยขาด ถ้าอยากลองปลาสเตอร์เจียน เอาเป็นเมนูแกงเหลือง เนื้อปลาจะนุ่ม ทานง่ายกว่า อาหารสี่อย่างนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ในตอนเช้าจากที่พักขึ้นกิ่วแม่ปานใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาที ต้องจ้างไกด์ท้องถิ่นกลุ่มละ สองร้อย บาท ถ้าเดินครบรอบใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เส้นทางค่อนข้างชันมาก เอาไม้ค้ำไปด้วยนะคะ โดยระหว่างทางจะมีเก้าอี้พักเป็นระยะ อย่างเช่นน้ำตกลานเสด็จ พักสักนิดแล้วค่อยเดินต่อ วันที่เราไปเริ่มออกเดินประมาณ แปดโมงครึ่ง ถึงจุดชมวิวประมาณ เก้าโมงกว่า ยังพอมีหมอกอยู่บ้าง และนี่คือวิวทะเลหมอกในเดือนพฤศจิกายนค่ะ จากกิ่วแม่ปานขับรถต่ออีกนิดไปถ่ายรูปกับป้ายจุดสูงสุดแดนสยาม ห่างไปประมาณ เจ็ด นาที และก่อนกลับที่พักอย่าลืมแวะไฮไลท์พระมหาธาตุนพเมธินีดล นพภูมิสิริ ที่จอดรถอยู่ตรงข้ามกับที่จอดรถกิ่วแม่ปาน และจะมีรถรับส่งไปพระธาตุฟรี รถส่วนตัวจะไปได้แค่วนส่งและขับไปจอดในที่จอดที่เตรียมไว้ ค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาท ด้านบนมีจุดสักการะพระธาตุสองจุด จุดถ่ายรูปสวนหลังพระธาตุ จุดชมทะเลหมอก ถ้าใครไม่อยากปีนกิ่วแม่ปาน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่น่าลุ้นค่ะ ถ้าใครมีเวลาตอนเช้าน้อย สามารถแวะมาพระธาตุในตอนเย็นได้ ตั๋วเข้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สามารถใช้ขึ้นลงดอยได้ ห้า วัน วันรุ่งขึ้นค่อยกลับมาเดินกิ่วแม่ปานกับจุดสูงสุดแดนสยามค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้ามีคำแนะนำหรือติชม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ